หมอปลายเคลียร์เหตุผลที่ท่านยมบาลเลือก เตือนกลางปีสึนามิมาแน่ ก่อนเจอผู้นำใหม่จะมีตายอยู่ รายการเคลียร์ให้จบออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 17 นาฬิกาทางช่องททบ 5 ดร.มนัสตั้งสุขผู้ดำเนินรายการ เปิดใจสัมภาษณ์หมอปลายพลายกระซิบ กับเรื่องราวชีวิตส่วนตัว ก่อนเป็นหมอดู รวมทั้งที่เคยทำนายถึงผู้นำคนใหม่ จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ชีวิตจริงไม่ได้อยากเป็นหมอดู เคยหนีไปต่างประเทศด้วยกัน3 ครั้ง แต่ท้ายที่สุดให้สัมภาษณ์ว่า ท่านพญายมไปตามกลับมา จริงๆมีมากกว่าท่านพญายม มีทั้งท่านศิวะ พระแม่อุมา ท่านแม่กาลี แล้วก็มีท่านยม ที่คอยดึงกลับมา ให้ต้องโดนคดีอยู่ตลอดเวลาค่ะ โดนคนว่านู่นนี่นั่น ซึ่งเป็นอาชีพที่ไม่ชอบตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว หมอดูนี่ถือเป็นอาชีพ มันก็ต้องเป็นอาชีพไหมคะ เพราะเป็นกลายเป็นสิ่งที่เราต้องทำมากกว่าการทำฮ็อบบี้ อื่นๆอะไรอย่างนี้ค่ะ ตอนท่านยมไปตาม หรืออื่นไปตาม หน้าตาพญายมเป็นยังไง ท่านไม่ได้มาเป็นหน้าตา แต่ท่านมาให้รู้ว่าจะต้องทำสิ่งที่บอก คือเหมือนกับว่าเชื่อไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่กับเธอ เธอจะเชื่อฉันไหม เธอลองเองแล้ว ท่านจะให้เห็นหลังจากที่หนูเชื่อแล้ว ท่านบอกอะไรหมอปลายวันนั้น กี่ปีแล้ววันนั้น ก็บอกว่าให้ดูดวงให้มาทำงาน หลายปีแล้วค่ะ เป็น10 ปีแล้ว ที่บอกว่ามานี่คือมายังไง มาคือมากระซิบเสียงก่อน แล้วก็มาในฝัน มาในฝันเสร็จ มาปุ๊บหนูก็ไม่สนใจ หนูก็เดินไปก็คิดไป จะพูดอะไรก็พูด ก็คิดว่าเราบ้า ตอนกระซิบนี่ กระซิบหูซ้าย กระซิบหูขวา กระซิบยังไง ไม่ เสียงเหมือนคนเป็นโรค เลยค่ะ มันอยู่ในหัว มันไม่ได้อยู่ข้างหัว เหมือนอยู่ในตัวสมอง เนื้อสมอง แล้วมันเป็นเสียงเข้ามาในนั้นแบบ ต้องทำงาน ไม่ได้เกิดมาให้ทำอย่างอื่น ก่อนหน้านั้นหมอปลายทำอาชีพอะไร ก่อนหน้านั้นปลายเรียนจบปริญญาตรี พร้อมกับม.6 แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไร แล้วตอนที่ท่านยมมากระซิบ ตอนนั้นกลางวันหรือกลางคืน จำไม่ได้แต่มาบ่อย ส่วนใหญ่ตอนที่ตื่นนี่แหละค่ะ ตอนที่แบบนั่งเฉยๆ นั่งรออะไรจิตนิ่งๆอย่างนี้ค่ะ มาแล้วพ่อแม่เจอด้วยไหม ไม่ค่ะ เจอคนเดียว แล้วก็พยายามตัดความคิดของตัวเอง ตอนนั้นยังเด็ก เราก็คิดว่า งานอะไรก็ไม่รู้ คิดเอง ส่วนใหญ่มากี่โมง เขามีเวลาประจำไหม ไม่ค่อยค่ะ แต่ช่วงที่รู้สึกว่าตัวเองอาการหนักมากๆ ท่านมาสอนนู่นนี่นั่น อะไรอย่างนี้ ก็จะเป็นหลังเที่ยงคืน ช่วงประมาณตีสอง ตีสาม ตีสี่อย่างนี้ เหมือนพยายมมาตอกบัตรอย่างนี้หรือ อารมณ์นั้นค่ะ แบบตื่นขึ้นมาต้องสอน นานไหมกว่าจะยอมรับ ค้านเขาอยู่นานแค่ไหน หลายปีค่ะ ค้านหนักๆช่วง2 ปี ช่วงค้านหนักๆเจออะไร เจอชนิดที่คุณพ่อคุณแม่ร้องไห้2 ปี แล้วก็บอกไม่ไหว แล้วลูกฉันไม่ไหวแล้ว แล้วก็หนูก็ใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ ไปลองเสื้อผ้ากัน เสื้อผ้าที่เคยใส่ได้ก็ใส่ไม่ได้ รองเท้าที่เคยใส่ได้ก็ใส่ไม่ได้ คือทุกอย่างมันบวม มันใหญ่ภายในไม่กี่วัน ปกติพยายมที่คนเห็นเป็นผู้ชาย แล้วทำไมเลือกร่างผู้หญิงอย่างหมอปลาย เคยถามเหมือนกัน ท่านบอกว่าเป็นตัวหลอก หมายความว่า คนส่วนใหญ่คิดว่าหมอดูต้องมีอายุเยอะ ต้องเป็นผู้ชาย แต่หนูเป็นผู้หญิงอายุน้อย บางคนเจอหนูปุ๊บใส่กางเกงขาสั้น เขากลับไปเลย ดวงก็ไม่ต้องแก้ อะไรก็ไม่ต้องทำ ฉันกลับบ้านละ เห็นแค่หน้าตาไม่โอเคก็กลับ เขาบอกไหม วันที่เขาเลือกหมอปลายมาทำงานให้ เหตุผล วันนั้นหนูถามก็ไม่บอก พอถึงเวลาท่านก็บอกว่า ต้องการให้เป็นตัวหลอก ถ้าคนคิดว่าหนูจริงด้วยหน้าตาอะไรทุกอย่าง ทัศนนิสัยของหนู มันไม่หลอกคนอยู่แล้ว ถ้าคนรับได้ก็คือจะได้รับคำแนะนำที่ดีๆจากหนูไป ผมถามหน่อย พยายมเรื่องจริงหรือเรื่องมโน จริงค่ะ ถ้าใครเรียนพระพุทธศาสนา ก็ต้องมีพยายมอยู่แล้ว ไม่ได้มีแค่ศาสนาพุทธ ฮินดูก็มี ของหนูจะเป็นสายฮินดู ถ้าหมอปลายไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ ใครจะมาเป็นตัวแทน ท่านก็ต้องหาเตรียมไว้อยู่แล้ว คือหนูก็ไม่รู้ว่าท่านจะไปจากหนูเมื่อไหร่ด้วย เป็นคำถามที่ไม่กล้าถาม แต่เราก็กลัวลึกๆ ถ้าสมมุติเราทำอะไรผิด ท่านจะลงโทษเรา ท่านจะไปหาร่างอื่น ทุกอย่างสุดแล้วแต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นทั้งนั้น มีคนบ่นเยอะมากว่าค่าหมอดูหมอปลายพายกระซิบแพงมาก ไม่มากค่ะ คนอื่นแพงกว่าหนูอีก หลักเท่าไหร่ครับ ก็หลักพันค่ะ แต่คือทั้งดูทั้งแก้นะคะ ไม่ใช่ดู แค่ว่าใช่ไม่ใช่ แค่ตอบ yes no okay ไม่ใช่อย่างนั้น 5 ปีที่แล้วมีคนถาม แล้วบอกว่าจะเก็บค่าครูทั้งหมดไปสร้างวิหารรวมศาสนา ตอนนี้ทำแล้วหรือยัง คือเรื่องของวิหารรวมศาสนา ปลายเก็บเงินมาตลอด ทุกคนต้องเข้าใจนะคะ จะสร้างวิหารมันก็ต้องเลือกสถานที่ ปลายอยู่กับพ่อแม่ลูก3 คน ต้องเลือกที่ที่เดินทางได้ ตอนนี้เราก็หาสถานที่ พยายามหาคนช่วยทำทุกสิ่งทุกอย่าง ค่ารูปปั้นนั่นนี่ แต่หนูถามว่าหนูไม่ได้ขอบริจาค หนูเอาค่าดูมาทำ มันเท่ากับเงินที่หนูถวายท่านด้วย แล้วท่านก็ไปทำบุญอีก มันก็ต้องใช้เวลา คิดว่าเป็นที่ไหน กำลังดูอยู่ค่ะ จริงๆอยากได้กรุงเทพ ก็ตอนนี้กำลังมีที่แถวๆบ้าน พยายามทำอยู่ เรื่องวิหารรวมศาสนาไม่ได้ล้ม ไม่ได้หลอก ไม่ได้ล้มค่ะ ไม่ได้หลอก กำลังทำอยู่ แต่คือมันต้องใช้แล้วหนูไม่ได้มาแบบ พี่คะ ทำบุญกับหนูไหม หนูไม่มี พี่คิดดูหาเงินดูดวง10 นาที ต้องดูกี่คนถึงจะสร้างวิหารได้ อีกเรื่องหนึ่ง สบู่แก้กรรม หนูไม่ได้บอกว่าแก้กรรม หนูบอกว่าล้างของ ตัดเสนียด คนโดนของมาใช้สบู่ เหมือนอาบน้ำมนต์ อาบน้ำมนต์ทำไม คนกล้าไปอาบที่วัด เพราะมันมีการปลุกเสก มีการทำพิธี มันล้างได้จริงหรือ หนูก็ทำพิธีล้างของ แก้ของที่ภายนอก ไม่ได้แบบว่าคนโดนตะปูเข้าไป หนักๆแบบนั้น มันไม่ใช่แบบนั้น แต่มันคือของที่โดนจากภายนอก หน้ามอง อะไรไม่ดีแบบนั้น คนที่โดนเอฟเฟกต์ใช้แล้วดีขึ้นมีเยอะมาก ก้อนละเท่าไหร่ 100 บาทเองค่ะ มีคนพูดว่าพ่อหมอปลายมีชื่อเสียงโด่งดัง ท้ายที่สุดก็มาทำวัตถุมงคลขาย อ๋อไม่ใช่ท้ายที่สุดค่ะ สบู่หนูทำมาตั้งแต่พี่โน้ตออกเดี่ยว11 พี่โน้ตยังเอาไปพูดเลย แพงไปไหมครับ ก้อนละ100 ถามว่าก้อนละ100 แล้วค่าปลุกเสกค่าทุกอย่าง กว่าหนูจะไปดิวโรงงานให้เอาโมออกมาเพื่อให้ปลุกเสกได้ไม่ง่ายนะคะ มันก็ไม่ได้แค่มีสบู่นะ มีเทียนด้วย ชุดละเป็นหลักพันเหมือนกัน เฮ้ย ชุดหนึ่งมี7อย่าง มีเสริมทรัพย์ มีพระพิฆเนศ มีพญานาค มีท่านยม อะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ไม่ได้บังคับคนนะ เทียน1อัน99บาท199บาท แล้วแต่ อันนี้จัดเป็นชุดเฉพาะปีใหม่ ไม่ได้ขายทุกวันค่ะ หลักๆเอาไปทำอะไร คืออันนี้ทำพิธีให้กับลูกศิษย์เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว กลัวเขาจะฟ้องไปที่สคบไหม หลอกลวงผู้บริโภค หลอกลวงเรื่องอะไรคะ ไม่ได้หลอก ไม่ได้ขอเงินใคร ถ้าประกาศไม่มีใครสนใจก็แล้วแต่ ก็เหมือนพระที่คนให้ไปทำพิธีให้ แค่หนูไม่ใช่พระ หนูทำพิธี หนูจุดเทียนให้ หนูไลฟ์สดตั้งแต่เริ่มยันจบ พิธีกี่โมงถึงกี่โมง มันเช็คได้อยู่แล้ว เทียนไม่พอหนูก็เอามาเพิ่ม เพื่อให้จุดได้ครบตามจำนวน ไม่มีการโกงอะไรทั้งสิ้น รู้จักหมอปลาไหมครับ ไม่รู้จักตัวค่ะ แต่ก็ติดตามผลงานอยู่ค่ะ แต่หมอปลาเขาไม่ได้ชอบเรื่องพวกนี้ คือปลายก็งงกับตรรกะอยู่เหมือนกันค่ะ ไปทุบศาล พอเจอวิญญาณ เจอสัมภเวสี พอสัมผัสได้ก็อ้วกแตก แล้วยังไงล่ะ สัมผัสได้อ้วกแตก แล้วบอกว่าไม่มีจริง ไม่เชื่อ คือดูหลายๆอย่างที่พี่หมอปลาเขาทำ คือมีการรักษาคน มีทำโน่นทำนี่ ก็งงๆอยู่เหมือนกันว่า ตกลงเขาเชื่อหรือไม่เชื่อ เขาเป็นสายจับผีอย่างนี้เหรือครับ ก็เวลาเจอผีหรือสัมผัสพลังงานอะไรอย่างๆ เขาก็มีอาเจียน คลื่นไส้ น้ำหูน้ำตาไหลอะไรอย่างนี้ค่ะ ซึ่งปลายก็มีสายจับผีเหมือนกัน ก็นึกในใจว่า เฮ้ย ผีมาใกล้ตัว มีอาการขนาดนั้นแล้วจะจับยังไง ไหวเหรอ แล้วหมอปลาเคยฟาดอะไรกับหมอปลายไหม ไม่แน่ใจ แต่แบบไม่เคยเชื่อ อะไรขนาดนี้ไม่ แต่ปกติที่โดนเนี่ย พี่เขาก็น่าจะโดน คือหมอปลากับหมอปลายเนี่ย ชื่อมันใกล้กัน บางทีโทรหาหมอปลาก็จะมาทางหนู โทรหาหมอปลายก็จะไปทางพี่เขาอะไรแบบนี้ ถ้าวันหนึ่งหมอปลายได้เจอหน้าหมอปลาอยากจะพูดอะไร พี่ต้องแข็งแรงกว่านี้ พี่อย่าอ้วกเลยค่ะ หัวเราะ เสียชื่อไปด้วย เวลาหนูออกไปไหนมีคนเรียกหนูว่า หมอปลา แล้วถามว่า หมอปลาเวลาเจอผีแล้ว หมอปลาไม่อ้วกเหรอ ขอโทษค่ะ หนูหมอปลายค่ะ หมอปลายแข็งแรงค่ะ ถ้าจะให้เขาแข็งแรงโดยไม่ต้องอ้วก หมอปลายแนะนำหมอปลาหน่อย เชื่อเถอะค่ะ ว่าที่เขาทำอยู่มันคือสิ่งที่มองไม่เห็น อย่าไปทุบเลยศาล เลือกที่มันดีๆดีกว่า อย่าทุบซีซัว คนอื่นไปทำแล้วมันจะเลอะเทอะ แล้วใครโดนผีเข้าไม่รู้หรอก ถามอีกเรื่องเคยทำนายเอาไว้ว่า เร็วๆนี้เรากำลังจะมีผู้นำคนใหม่ อายุ 50 กว่าๆ ผิวเข้มๆ หน้าปลุกๆเป็นผู้ชาย ก่อนที่จะเจอเร็วๆนี้ จะมีคนแทรกกลางที่เป็นตาอยู่ก่อนค่ะ ฉะนั้นตาอยู่คนนี้จะมานานไหม แต่เทอมนี้เข้าปีหน้าเปลี่ยนแน่นอน จะมีรัฐประหารไหม มีตาอยู่เข้ามา แปลว่ามันก็ได้นะ แปลว่าใครที่จ่ายเงินเตรียมตัวเลือกตั้ง เสียเงินฟรี อยู่ดีๆคนไม่จ่าย ได้เตรียมตัวเลือกตั้งจะได้ขึ้นมาเป็น ไปตีความเอาเอง หนูว่าชัดแล้วล่ะ ถ้าไม่แม่นคำทำนายนี้ หมอปลายจะเลิกเป็นหมอดูไหม ไม่เลิกค่ะ เพราะว่าเรื่องเล็กๆ ยังมีให้ทำนายอีกเยอะ และชีวิตคนที่ต้องแก้ไขมีอีกเยอะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคน เพราะปลายบอกเลยว่า เรื่องการเมืองกับสิ่งที่ปลายพูด ผู้ใหญ่เขาฟังอยู่แล้วล่ะ จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยน จะฆ่าหนูให้ตายยังไงก็แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแต่ละคน ปลายบอกเสมอว่า ดวงจะเปลี่ยนได้ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนคนนั้น มีคนบอกว่าหมอปลายทายการเมืองไม่แม่นเลย หนูเคยทายว่าลุงจะขึ้นมาตั้งแต่7 ปีที่แล้ว ไม่เห็นมีใครเอามาพูดเลยนี่คะ ถามท่านยมให้หน่อย อยากเตือนอะไรประเทศไทยณเวลานี้ เตือนสึนามิประเทศไทยนี่แหละค่ะ ไม่นานค่ะ ไปแก้ระบบให้ดีสักหน่อย ไม่ใช่คิดว่ารอประเทศอื่นโดนแล้วต้องเตือนภัยไม่ใช่ สึนามิจริงๆ ไม่ใช่สึนามิการเมือง สึนามิเศรษฐกิจใช่ไหม สึนามิการเมืองคงยังไม่เกิด แต่สึนามิน้ำซัดน้ำกระแทกจริงๆมาแน่นอน ไม่ถึงปลายปีค่ะ ระวังหน่อย ไม่เกินกลางปี อย่างไงระวังไว้ดีกว่า ต้องมานั่งแก้ทีหลัง และขอโทษประชาชน